ทันอยู่ ถืกกินไปอยู่แต่ก็ทันอยู่ เบิ่งแน่น่ะ มาต่อทางนี้ค่ะพ่อพี่น้อง สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ มาค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อพี่น้องเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อ พ้อแล้วนี่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิเฒ่าแล้วพ่อพี่น้อง หยิบไปสิ
Mr. Michael.
มันเฒ่าแล้ว ไปนี่ละ จ้ะ พ่อพี่น้อง พ่อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย โอ้ย ใหญ่ๆ บ่ เนี่ย โอ้ย ทันอยู่ ถืกกินไปอยู่แต่ก็ทันอยู่ เบิ่งแน่น่ะ เดี๋ยวขอสดงามๆ ก่อน ทางพุ้นยายก็ว่ามันมีอยู่ ทางคอนทางนั้น นั่น ไปโหดพ่อพี่น้องเห็นบ่นะ เดี๋ยวเก็บทางนี้ก่อน พุ้น ไปทางพุ้น โอ้ มี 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 ยาวไปพุ้น เก็บทางนี้ก่อน เอา ตัดเฮา ตัดฝรั่ง กุด บ่มีหนอนก็โอเคแล้ว Look the big one.
Yeah, I think they're okay.
นั่น ตัดเบิ่งน่ะ ดอกใหญ่ๆ น่ะ
Good umbrella.
<laughs> สิเปียกแน่มื้อนี้ เห็ดถืกฝน เก็บมาก่อนนะ นั่นละ เออ งามๆ อยู่ โอเค นี่ก็ถืกกินไปอยู่ แต่ก็สิเลือกเอาแต่ดอกสมบูรณ์นี่สิ จังซี่ จังซี่มันยังโอเคอยู่ คันถืกฝนก็เป็นจั่งซี้ล่ะพ่อพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก็แห้ง ถ้าฝนตก ฝนตกก็หาใหญ่ก็ใหญ่เร็ว แต่ก็เปียกจั่งซี้ล่ะ แต่บ่เป็นหยัง ฝนสิตกหรือบ่ตก ขอให้ตกมาให้เกิด ให้เห็ดเกิดนั่นพอแล้ว
Good meat, no maggot.
มันยังดีอยู่ บ่มีหนอนผาวะ Careful, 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 careful. ไปซุปแป้งทอดแซ่บที่สุด นั่น หลายอยู่ งามอยู่พ่อพี่น้อง มาต่อทางนี้ค่ะพ่อพี่น้อง โอ้ย ทางพุ้นก็มี
Lovely. My God.
เออ แม่ ทางพุ้นก็ได้ ถืกกินแต่ก็ยังเหลืออยู่ บ่เป็นหยัง กำลังดอกพอดีเลยนี่ ต่อทางนี้ ดอกน้อยๆ ถืกกินไปเนี่ย ดอกน้อยๆ กำลังขึ้น ถ้าฝนตกจั่งซี้ล่ะ สิแตกขึ้นเต็มเลย เก็บเห็ดจนมีดหักมาละด้ามหนึ่ง <laughs> ตาฝรั่งตัดเห็ดจนมีดหัก
Oh, crap. God, there's a holly stuck in my ass. Tom yum style.
ต้มยำ แต่ต้มยำพอดีอันนี้หั่นนะ ทางนี้ดอกน้อยๆ มัน เดี๋ยวยายจะให้เบิ่ง ถืกกินไปแต่ก็ยังเหลือ อันนี้กำลังขึ้นมาเต็มอยู่ ไปต่อทางพุ้นบัดนี้ โอ้ย
Just because it's wet.
ของกระต้มบักไงเพิ่นขอแล้วอันนี้ แบ่งปันแล้วมาขอแบ่งปันไป กินนำคือกันแหละเด้อ ของธรรมชาติ
Point on. Beautiful there.
แต่ว่าหลังค่อยตัดเอาบ่อยากให้อันขี้เกียจไม้ออก <laughs> บ่อยากให้ขี้เกียจไม้คูออก
I don't
Have more cost or not?
No.
Small slug in there.
Where?
On the top.
No maggots.
โอเคบ่มีหนอนก็โอเคแล้ว
You need to take because there'll be
เนี่ย take ไปเพิ่นโอ้ขอหน่อยๆก็พอดีใส่ต้มยำมันอยู่คัดซ้ำ
Protein. Meat in the stem. I'm amazed there's no maggot. None. Leave that one. It's ooh, chunky, this one.
<laughs>
Same thick bar of chocolate. Wow.
ยังแน่นยังขาใหญ่ยังงาม มาทางนี้บัดนี้เนี่ยเอ้ยคือกินไปเลยนี่เจ้าของมันกินไปแล้วแต่ก็บ่เป็นหยังขอแบ่งปันเพิ่นขอแบ่งปันแล้ว
Take the whole thing.
อือฮึเนี่ย
I wish I had my red knife.
<laughs> มีดสีแดงเจ้าเลยจะเฮ็ดหักแล้ว ตัดเห็ดจนเห็ดหัก เออ จนมีดหัก โอ้ยังงามเลยพ่อพี่น้องนี่นี่พอดีใส่ต้มยำเลยเนาะ แกงกระแสบแล้วแกงเป็นดอกจังซี่เลยนี่ เอาขี้เกียจใหม่ออกเนี่ยเออ
Sure, I've got a bloody insect on the back of my ear.
<laughs> ถือกินไปแล้ว โอเคอีนะเอาดอกนั้นละมากอดซะนะ
No. Nothing.
โอเค โอ้ย อยู่สูงปานใดข้อยก็ปีนป่ายขึ้นไปเก็บเอา ง่าหมอกง่าไม้เนี่ย เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเอาล่ะตาฝรั่ง แค่ฟูเด้อ ง่าไม้หักกับง่าไม้มันถืกฝนมันมื่นเด้ เอามา งามๆ มา เอามา อย่าคาแยงอยู่หั่นหลาย มันสิมื่นตก เอาละ <laughs> สิตกเด้ มีอยู่เด้อ ขอนนี้ก็ได้ แน่นี่ กอบักใหญ่นี่ ดอกพอดี น่ะ ตัดเอา ตาฝรั่ง จ่งไว้บ่ได้ดอก จ่งไว้เฒ่าแน่นอน รุ่นนี้ เทื่อสิได้งมมาอีก แบ่งปันจากธรรมชาติแล้ว ตัดบ่ถืกแล้วมัน จักสิตัดแบบใดดี คนตัดก็ได้ เงี่ยงหน้าเงี่ยงหลังอยู่ ตัดจั่งใดก็ตัดโลด อย่างเดียวอย่าตัดมือเจ้าของ งามอยู่พ่อพี่น้อง ก่อนนะ ระวังมือเด้อ
Yeah.
ข้อยละเสียวนำ
Just a slug.
เจ้าตัดเข้ามากันเนาะ บ้านเฮาตัดออก ฝรั่งก็ตัดเข้า งาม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  เบิ่งอันนี้ หนามฮอลลีขูดมัน เออ ยังดีอยู่ ข้างบนถืกหนามขูด <laughs> เนี่ยใบหนามนี่ เออ โอเค เบิ่งแน่พ่อพี่น้องน่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน เบิ่งแน่ น้อยๆ เนี่ยกำลังมาอีกแล้ว เห็ดนางรมยายแหม เบิ่งแน่ อุ้ย เต็มขอนเลยเบิ่งแน่ นี่ เห็นบ่น่ะ ก็ขาวปะจบไปแจะน่ะแม่นเบิดเนี่ย อันนี้ก็เป็นกออยู่นะ มืดจักหน่อยเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายย้อนแสง งามๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย คิดเบิ่งถ้าใหญ่ขึ้นนี่เต็มขอน พาขอนบินหนีเวิบๆ เลย หลายคัก เป็นกอเป็นกออยู่ อย่างคักเลย เห็นมัน อันนี้ผัดเป็นดอกที่ใหญ่ขึ้นมาแน่แล้ว แต่ว่าก็ยังบ่พอเก็บดอกพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ มันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว ตุปุติปิ เป็นกอเป็นกอเลยเด้ มันใหญ่นี่ เห็นบ่นะ ทางนี้ก็มีอยู่แต่เฒ่าแล้ว ไอ้ตัวอันนั้นเพิ่นกินซะ ตัวทากเพิ่นกินซะ บ่เก็บดอก คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ไผเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายแหน่เด้อจ้า ไผกดติดตามแล้วก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังค์เต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อจ้า